สวัสดีครับ ทีปกร ฟาร์มตำรวจบ้านขอรายงานตัวครับ ครับมื้อนี้มารายงานตัวอยู่คอกงัวเจ้าของนี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายงัวให้พี่ให้น้องเบิ่ง เพราะว่านี่ครับงัวตัวนี้ครับ เป็นงัวหมู่เดียวกันนี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นว่ามันขึ้นว่าซั่น เมื่อคืนนี่มันโคมหมู่มันอยู่ในคอก คอกเพิ่นก็บ่สูง คอกเตี้ยๆต่ำๆก็เลยเฮ็ดให้หัวมันโคม โดนกับสังกะสีเคิ่มเคิ่มเคิ่มอยู่เมื่อคืนนี่ เพิ่นก็ออกมาเบิ่งก็เห็นมันโคมหมู่โคมพวก มันคือสิเป็นสัตว์นี่ล่ะ เราก็เลยเอามาเช็ค มาให้งัวไอ้ผู้อยู่คอกผมนี่ล่ะพี่น้อง คอกของตำรวจบ้านนี่ล่ะ เช็คเบิ่งว่ามันขึ้นแท้หรือขึ้นบ่แท้ อันนี้ก็คือสิสงสัยว่ามันขึ้นอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่ามันขึ้นบ่แฮง เพราะว่างัวผู้บ่ใคร่นำมันแหมพี่น้อง งัวผู้บ่นำเลย นำตั้งแต่ทีแรกเอาเข้ามาใหม่ๆ เอาเข้าคอกมาใหม่ๆ มันก็นำกันดีๆ มันก็ขึ้นโคมหมดละ งัวผู้น้อยก็ได้ แต่ว่าพออยู่ไปได้ 3-4 ชั่วโมงไป มันก็เป็นเงียบๆ พี่น้อง งัวผู้บ่ค่อยสนใจ อันนี้มันก็คือสิบ่เป็นสัตว์แฮงล่ะพี่น้อง งัวผู้ก็เลยบ่สนใจ มันเป็นงัวสาว งัวสาวส่ำน้อยนี่พี่น้องนี่ อายุบ่ทันได้หลายพอปานใด ก็เลยบ่ชัดเจนว่าขึ้นแท้หรือว่าขึ้นเทียม เพราะว่าเพิ่นก็เป็นมือใหม่คือกันพี่น้อง เพิ่นบ่ฮู้จักว่างัวมันขึ้น เห็นตั้งแต่มันโคมกันยามมื้อคืน ก็เลยสันนิษฐานว่ามันสิเป็นสัตว์ ก็เลยเอามาให้งัวผู้อยู่คอกตำรวจบ้านนี่ล่ะพี่น้อง เช็คเบิ่งว่ามันขึ้นแท้หรือว่าขึ้นเทียม อันนี้ก็เบิ่งมา 4 ชั่วโมง สิเข้า 5 ชั่วโมงแล้วนะพี่น้อง มันคือสิลงแล้วล่ะ ซ้อมเบิ่งเป็นอยู่ มันสิเป็นมาหลายมื้อแล้ว มันเป็นสัตว์เงียบๆ เพิ่นก็สิเบิ่งบ่เป็นพอปานใด จนว่างัวมันลงแล้วจั่งค่อยเอามาหางัวผู้พี่น้อง ว่าสิเอามาให้งัวผู้ ซึ่งตัวหนึ่งอยู่นี่มันใหญ่พอทับได้แล้วล่ะพี่น้องนี่ ลองเอามาเช็คเบิ่งว่ามันสิทับได้บ่ แล้วเราก็เช็คงัวผู้เรานำว่างัวผู้เรานี่ มีความสามารถสิผสมงัวตัวแม่ได้บ่จั่งซี้พี่น้อง กำลังฝึก ฝึกแล้วก็หัด ใหม่ต่อใหม่พ้อกันพี่น้อง มันก็เลยบ่กระตือรือร้นพอปานใด เบิ่งก็เงียบๆ อยู่ บ่ค่อยสนใจงัวแม่ เฮาก็รอเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ รอเบิ่งอีกจักคืนหนึ่งพู้นละ ว่ามื้ออื่นเช้ามัน จากนี้ไปหามื้ออื่นเช้านี่มันสิเป็นสัดบ่ มันสิมีอาการโคมกันให้เห็นบ่ อันนี้เฮาก็มาเบิ่ง แล้วก็สังเกตไปนำกันพี่น้อง ก็คือเฮาเอางัวมาฝึกนั่นล่ะพี่น้อง เว้าง่ายๆ เอามาเช็ค ตัวแม่ก็เอามาเช็คว่ามันพร้อมที่ผสมหรือยัง แล้วก็ตัวผู้ก็เฮาก็พร้อมเช็คว่ามันมีความสามารถสิโคมตัวแม่ได้หรือยังจั่งซี้พี่น้อง เฮาก็เลยเอามาใส่กันลองเบิ่ง อันนี้ก็เป็นการฝึกงัวไปในตัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสิบ่ว่ากัน อันนี้ผู้ใดมีความรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ว่าลักษณะมันเป็นจั่งใด มาจั่งใด งัวผู้มันสนใจงัวแม่ ตื้องัวแม่บ่ หรือว่ามันบ่สนใจแล้วมันบ่เป็นสัดแล้วมันก็เลยบ่สนใจจั่งซี้พี่น้อง ถ้ามันเป็นสัดแท้ๆ มันบ่ออกจากก้นกันเด้พี่น้อง ตามปกติก็ได้ ตามที่เฮาเห็นกันเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ปี้ก้นกันอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าอยู่มา 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงแล้วพี่น้อง ยังบ่ไปหน้ามาหลังอยู่นี่ ไปหาโคมจั่งงัวผู้นำกัน งัวแม่ล่ะบ่มาโคมเขา นี่ครับ ตัวย่างมานี่ นี่ ตัวใส่เมานี่ ย่างมาหากันแล้วพี่น้องนี่ พี่น้องว่ามันทับกันได้บ่นี่ นี่ครับ โดนมันยังค่อยมาหากันเทื่อนึง ก็มาดมก้นดมดากกันนี่ล่ะพี่น้อง เป็นแท้หรือว่าเป็นเทียมพี่น้อง สังเกตเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ งัวออกมาใหม่มันก็ย่างไปย่างมาอยู่นี่ล่ะ ตัวผู้ก็ดมแหน่บ่ดมแหน่ ย่างนำก้นแหน่บ่ย่างนำแหน่ มันบ่ชัดปานใดพี่น้อง บ่ชัดปานใด พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็มาเว้าให้พี่ให้น้องฟังซื่อๆดอกว่าลักษณะมันเป็นจั่งซี้นี่ งัวเฮานี่ มันสิสามารถโคมตัวแม่ได้บ่ หรือว่างัวตัวแม่นี่ขึ้นแท้หรือว่าขึ้นเทียมจั่งซี้ครับ ก็อยากให้ฮู้อยากให้เห็นนำกัน ก็เลยมาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง ผู้ใดมีความรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปใหม่ ได้ภาพดีๆก็สิเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน ผู้ใดเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านแล้วก็ให้ถืกเลขถืกเบอร์ ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 สู่ผู้สู่คน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองอั่งถงล้นถงคือเก่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ